สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปรากฏการณ์แปลกใหม่ ปรากฏการณ์ทำเพื่อลูกกันค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ รักลูกครอบครัวอบอุ่น เป็นคำสุดฮิตของนาดงดอกค่ะ ไปดูค่ะว่าเขาทำอะไรเพื่อลูกเขา
ยังไงป้าเนี่ยผมตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นป้าจัดจัดสภากำลังทุกคนเนี่ยมารวมกันเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วหันกับที่มันปูนหรอก ฮะ อ๋ออยากอยู่
อยากจะ
ไม่ลุงแกบอกว่าคือถ้าเสร็จตรงนี้ปั๊บเอาลูกมาอยู่แล้วเนี่ยแกก็จะไปฝึกชงกาแฟ
อ๋อ
แกจะได้ให้ลูกมาอยู่นี่เลยจะได้แบบสะดวก
อืม
ช่วงปิดเทอมด้วยไงแล้วแกก็จะไปชงกาแฟแล้วก็เพราะว่าร้านกาแฟคือมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละก็เลยแค่เอาเอาเครื่องมาลงแล้วก็ไปฝึกชง
อืม
แล้วก็ไอ้ ไอ้ตรงข้างล่างที่ที่ไม่อัดมาน่ะก็เลยแค่แปะข้างล่าง
ครับ อืมอืม
แล้วก็เครื่องชงแล้วก็ไปฝึกชง
ฝึกชง
อ่าก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อนี่คือ เสร็จตรงนี้เสร็จก็จะไปฝึกชงกาแฟต่อ
อ่าใช่ ก็
ลุงก็จะเป็น
ฮะแล้วก็ให้ลุงลุงก็ไป
เป็นบาร์เทนเดอร์
อ๋อบาร์เทนเดอร์
ไง ลุงลุงลุงไปไม่ไม่จะให้ลุงว่าให้เต๋อแล้วก็ไอ้นุ
อ่าอ่าอ่า
ไป
สามหนุ่มสามหนุ่ม
แต่แต่ถ้าใครจะแอบตามไปก็ไม่รู้
มาบอก
อืม
ที่ไหนป้า
มาบอก
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกได้ไหมยังไม่รู้ใช่ไหม
ป้าก็ยังไม่รู้
อ่าอ่า
เออเดี๋ยวลุงลุงไปก็คงติด จี พี เอส ไว้
อืม
แล้วก็ตามไป
ไปครับ ไปไปแต่ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย ก็เลยว่าจะทำตรงนี้ให้มันเสร็จไปแล้วก็ให้ลูกมาอยู่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างไฟพี่หนิงมาลงให้ใช่ไหมช่างไฟนั่นนะให้มาเดินไฟให้เพราะว่า
ครับครับให้ให้เขามาเช็คจุดให้
อ่าเอาไฟที่มันแบบว่ามาตรฐานเลยลงเลยเพราะว่าเขาจะลงคอมลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบใส่ปลั๊กใส่อะไรให้มันเรียบร้อย
อืม ครับ
ก็จะให้ลูกมาอยู่นี่ก็เขาจะวางใจไง
อ๋อมีหน้าผมเห็นลุงมาทำเนี่ยทำเพื่อลูก
อืม มึงทำเพื่อลูก
อ๋อ
บัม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 
ถ้าป้าบอกนี่อาจจะห้าสิบห้าสิบอยู่
อืม ก็อยู่บ้านน้องก็นอนบ้านภาษาใช่ไหมนอนห้องหมอนุ
อืม
ทีเนี้ยไอห้องธรรมดานุก็จะนอนกับน้อง
อืม
แต่น้องก็กุ๊กกิ๊กแล้วไอ้นุนอนนอกห้องอะเนี่ยเออลุงก็เลยว่าโอ้สงสัยนุนอนนอกห้องไว้ก็ประเดิมประเดิมประเดิมด้วยกันเลยก็เลยโอเคทำตรงนี้ให้มันเรียบๆแล้วก็ไอ้นุก็จะได้เข้าห้องแล้วก็แล้วมันก็จะมาอยู่นี่เลย
อ่า <laughs> อ่า อืมอืมก็ดีนะป้า
ก็อยู่ช่วงปิดเทอมพอดีแหละใกล้ๆปิดเทอม
ปิดเทอมช่วงเดือนไหนเนี่ยเดือน
น่าก็จะเป็นเดือนกลางมีนาเนาะ
กลางเดือนมีนา
น่าจะกลางมีนาใช่มั้ง
เพราะว่าถ้าลูกสาวผมก็เขาสอบวันที่เจ็ดที่แปด
อืม
สอบแล้วก็ปิดเทอมเลย
ก็เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เลยขึ้นไปเลยนะ ก็เลยต้องค้างกาแฟไว้ก่อนเพราะว่าร้านกาแฟถือว่าถือว่าโอละ
ครับ
เลยแค่เลยแค่แปะไอแผ่นไม้อัดข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ไปฝึกชงแล้วก็เอาเครื่องชงมาลงเพราะว่าก่อนที่จะเอาเครื่องชงมาลงต้องไปฝึกก่อน
อืม อืมอืม
พอเวลาเขาสอนวิธีการติดตั้งอะไรอะไรเงี้ยจะได้จะได้รู้ไวขึ้นหน่อย
อืม
ก็ ก็เลยเร่งตรงนี้
อืม
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวให้ลุงเสือมาก่ออีกทีนึง
ครับ
ตรงข้างๆนี้ก่อแล้วก็ใส่หน้าต่าง ให้ให้มันฮะ โอ้บังเต็งโม่ใส่มันแล้วก็ตรงนี้จะใส่หลังคา
อ๋อนี่ก็เป็นหลังคามาเนาะ
อ่าก็จะเชื่อมเลย
ครับ
ให้ให้เชื่อมกับห้องนี่แหละ
อ่า
เผื่อๆป้าอาจจะได้มานอนหน้าห้องน้ำ
นี่ค่ะ ปรากฏการณ์ทำเพื่อลูก หลังจากที่กลับจากการเดินแสวงบาปแล้วเนี่ย โดนทักท้วงขนาดหนัก ทั้งจากคนอีกฝั่งหนึ่ง และคนฝั่งเดียวกันก็คือ เอฟ ซี เขาเองก็ตั้งคำถามว่า ทำไมไม่กลับไปกอดลูกหน่อยหรือ มาถึงหายไปตั้งหลายวันมาถึงแทนที่จะไปหาลูกก่อน กลับมานั่งไลฟ์มาอยู่ในนาดงดอกทำไมไม่กลับไปกอดลูกเอาบุญไปให้ลูกซะหน่อยหนึ่ง เขาโดนตำหนิติเตียนเรื่องไม่รักลูก ทิ้งทิ้งคว้างๆลูก โดนมากจนกระทั่งต้อง สร้างปรากฏการณ์ทำเพื่อลูกมีการสร้างภาพเห็นไหมคะนายเหน่งเนี่ยถามว่าทำเพื่อลูกคือเป็นการสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่า นี่ พ่อแม่สองคนนี้รักลูกมากนะเห็นไหมเร่งสร้างบ้านทำเพื่อลูกไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ยมันเริ่มสร้างมา คือขนของมาจะทำเนี่ยตั้งนานแล้วนะคะ ถ้าเขาอยากทำเพื่อลูกจริงไปหาช่างมาจ้างช่างอย่างที่ช่างที่เขาเคยมาทำบ้านให้ยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยให้เขามาทำหรือหรือช่างที่ทำห้องห้องน้ำให้เนี่ยให้เขามาทำเลยมันจะกี่ตังค์เชียวเงินมีตั้งเยอะแยะเลยมี เอฟ ซี พร้อมจะจ่ายให้ถ้าอยากทำเพื่อลูกจริงๆ แต่ตอนนี้จำเป็นต้องมาสร้างภาพว่าจะต้องทำเพื่อลูกถึงขั้นระดม YouTube ทุกคนให้มาทำงานตรงนี้ทำงาน overtime คำตอนกลางคืน ด้วยคำพูดที่ว่าเคยเดินสี่ห้าวันมาแล้ว ก็ทำได้มาแล้ว มาครั้งนี้ถ้าจะทำบ้านทั้งคืนเนี่ยถ่ายทอดสดทั้งคืนทำไมจะทำไม่ได้ ก็พยายามระดมกำลังทุกคนมาช่วยกันทำเร่งให้เสร็จ ตอนนี้ก็กลายเป็นทิ้งงานจากร้านกาแฟ โดยอ้างว่าที่ร้านกาแฟน่ะเสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทิ้งไว้ก่อนได้ มาทำเพื่อลูกก่อนดีกว่า ซึ่งจริงๆมันบ่งบอกนิสัยว่า คนพวกนี้ทำอะไรจับจดค่ะ ทำอันนี้ยังไม่ทันเสร็จ ฐานพระพรหมก็ยังปูกระบ้งกระเบื้องอะไรไม่เสร็จนะคะที่พระพรหมก็ยังไม่เสร็จนะ มา <coughs> ร้านกาแฟก็ไม่เสร็จ ห้องน้ำที่ทำก็ยังไม่เสร็จดี ครัวกลางก็เห็นว่าจะทำนู่นทำนี่ก็ยังไม่เสร็จอีก ทีนี้มาบ้านน็อกดาวน์ ทิ้งร้านกาแฟแต่ก่อนทิ้งอย่างอื่นไปต้องทำร้านกาแฟก่อนต้องเร่งทำร้านกาแฟให้เสร็จร้านกาแฟยังไม่ทันเสร็จ ทิ้งร้านกาแฟไว้ บอกจะมาทำเพื่อลูกก่อนต้องทำบ้านน็อกดาวน์ให้เสร็จก่อนเพื่อที่จะเอาลูกมาอยู่ด้วย ก็ต้องรอดูเพราะลำดับถัดไปพอทำตรงนี้ปุ๊บก็ต้องทำห้องข้างๆอีก แล้วก็ต้องทำรั้วกั้นขึ้นมาไม่ให้ใครเห็นลูกตัวเองแล้วลองคิดดูสิคะ พื้นที่คับแคบขนาดนั้น เฉพาะบ้านเนี่ยมันก็ พอล้อมแล้วเนี่ยมันมืดทึบสนิทแล้วถ้าทำกำแพงสูงๆที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะคับแคบขนาดไหน ดิฉันมองไม่ออกเลยว่ามันจะต่างกับคุกอย่างไร ทำเพื่อลูกดีแล้วอยู่ใกล้ลูกดีแล้ว แต่เหมือนเอาลูกมาติดคุกหรือเปล่า ทำไมไม่ เตรียมทำอะไรให้ดีรู้อยู่แล้วว่าลูกตัวเองเข้าสังคมกับใครเขาไม่ได้รู้อยู่แล้วว่าลูกตัวเองจะต้องอยู่แบบไหนถึงจะอยู่ได้ ทำไมไม่มีการเตรียมพร้อม แล้วถ้าเอาลูกมาอยู่จริงๆทั้งหมดเนี่ยต้องถามว่าเวลาตัวเองไปขึ้นศาลใครจะดูแล เวลาที่ตัวเอง ไปนู่นไปนี่กับยูทูบเบอร์ ไปสร้างคอนเทนต์กันใครจะดูแล ดิฉันถึงเชื่อว่าจริงๆแล้วลูกเขาจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ยังไงก็คงยังต้องอยู่ที่บ้านนู้นต่อไปเพราะมีเสือสาดูแลตัวเองไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าคำทำนายของดิฉันจะถูกต้องไหม แต่มีส่วนหนึ่งที่ดิฉัน เคยรู้มาก่อนว่าเขามีปัญหากับลูกชายคนเล็กของเสือสาตรงที่ว่า เด็กสองคนนั้นไปแย่งห้องนอนของนุ นุก็เลยต้องไปนอนกับห้องน้อง และตอนนี้ก็เลยมีปัญหากัน นั่นก็คือการที่คิดว่าจะเอาลูกออกมาก็ตรงที่ว่าอาจจะกลัวว่าเด็กอาจจะ พี่น้องตีกันเอง คงจะกลัวอย่างนั้นมากกว่า ต้องเอาลูกออกมาซะ แต่ก็นั่นแหละนะคะคุณมีเงินเยอะแยะเลยนะคุณมีเงินเยอะแยะคุณน่าจะสามารถทำเพื่อลูกได้ดีกว่านั้น ทำได้ดีกว่านั้นคุณรู้อยู่ว่าลูกคุณไม่ค่อยปกตินะลูกคุณไม่เหมือนเด็กคนอื่น เขาความสภาพความเป็นอยู่เขาเขาเข้ากับใครเข้ากับสังคมไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณน่าจะหาทาง ทำเพื่อเขาได้ดีกว่านี้ฝากไว้ให้คิดค่ะ หวังว่า เอฟ ซี จะเอาไปบอกนะ ว่าทำเพื่อลูกดีกว่านั้นได้ไหมดีกว่ามานั่งสร้างภาพที่เห็นชัดเลยว่าเป็นการสร้างภาพ ให้คนอื่นเห็นว่านี่ไงฉันทำเพื่อลูกแล้วนะฉันเร่งเต็มที่เพื่อลูกผัวฉันรักลูกนะไม่ได้รักรถไถมากกว่า ทำเพื่อลูกหรือทำเพื่อคอนเทนต์